กล่องสุ่มกับความสุ่มเสี่ยงทางภาษีนะครับซึ่งมีการขายแล้วก็มีการทำตลาดนะครับจะต้องให้ชัดเจนว่าไอ้กล่องสุ่มตัวนี้มันเป็นการขายสินค้าหรือบริการ กล่องสุ่มเนี่ยมันมีประเด็นเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าในเรื่องของทางกฎหมายเนี่ยผมก็คงไม่ขอพูดถึงแต่ถ้าใครจะทำในเรื่องของกล่องสุ่มหรือทำโปรโมชั่นการขายในแบบที่มันมีชิงโชคชิงรางวัลอะไรพวกนี้ซึ่งกล่องสุ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จะต้องขออนุญาตกฎหมายว่าด้วยการพนันขันต่อเนี่ยกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งเวลาใครจะทำโปรโมชั่นเหล่านี้เนี่ยครับก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบวันนี้คุณพิมรี่พายเนี่ยเขาขายแป๊บเดียวเองได้ร้อยล้านแล้วถือว่าเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีจิตสาธารณะด้วยความจริงแล้วเขาทำได้ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาทำกล่องสุ่มเขาก็ขายได้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็น Content หนึ่งที่ทำให้มันมีความหวือหวาเพียงแต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อกฎหมายต่างๆที่พรั่งพรูเข้ามาในเงื่อนไขของการทำ Content การทำโปรโมชั่นเหล่านี้จะต้องมาแยกแยะก่อนว่าสิ่งที่จะต้องระวังเนี่ย มันคืออะไรจะต้องให้ชัดเจนว่าเบื้องต้นเนี่ยไอ้กล่องสุ่มตัวนี้มันเป็นการขายสินค้าหรือบริการเพราะจุดในเรื่องของภาษีนี่ก็จะแตกต่างกันแล้วผมอาจจะพูดถึงคนอื่นๆแล้วกันนะครับว่าถ้าเราจะทำกล่องสุ่มเนี่ยถ้าเราจะขายสินค้าเราประกาศไว้ชัดเจนว่าเราจะขายอะไรนั่นก็อาจจะแสดงแสดงว่าเป็นการขายสินค้าก็ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติว่าเราเนี่ยเป็นการขายสินค้าหรือเป็นการสลากชิงโชคถ้าสลากชิงโชคก็ถือว่าเป็นบริการทันทีจุดเนี่ยมันเหมือนกันเลยสมมุติว่าเราตั้งใจจะขายร้อยกล่องกล่องสุ่มเราขายร้อยกล่องกล่องละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยในหนึ่งกล่องเนี่ยถ้าคุณบอกว่าโอเคโทรเข้ามาสายที่หนึ่งเราก็ให้กล่องที่หนึ่งเลยโทรเข้ามาสายที่สองก็กล่องที่สองรันกันไปแบบนี้ถ้ารันกันไปแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขายสินค้าเลยเพราะว่าคนที่หนึ่งโทรมาเราก็จัดกล่องที่หนึ่งให้เลยอย่างนี้ถือว่าเป็นการขายสินค้าจุดความรับผิดทางภาษีมูลค่าเพิ่มก็เมื่อส่งมอบสินค้านะครับส่งมอบปุ๊บคุณก็ต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วออกแบบกับภาษีทันทีแต่ถ้าเป็นอีกกรณีนึงบอกว่าโอเคโทรเข้ามาเถอะร้อยสายเนี่ยนะครับจัดไว้แล้วร้อยกล่องแต่ว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มมาดูว่าในร้อยสายเนี่ยไม่รู้หรอกนะคนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะได้กล่องที่เก้าสิบคนที่สองอาจจะได้กล่องที่ห้าสิบซึ่งของมูลค่าก็จะไม่เท่ากันถ้าข้อเท็จจริงเป็นกรณีแบบนี้จะเป็นเรื่องของการให้บริการ นะครับเป็นการบริการชิงโชคฉะนั้นจ่าย หนึ่งแสน มาเนี่ยมันเหมือนตั๋วที่ได้เงินมาได้มีโอกาสในการที่จะเข้ามาร่วมรายการกับเขา นะครับฉะนั้นเรื่องของทางภาษีเนี่ยก็จะต่างกันเอาผมย้อนกลับมาก่อนว่าถ้าเป็นคนที่หนึ่งได้กล่องที่หนึ่งนั่นถือว่าเป็นการขายสินค้านะครับจากการธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยพอขายสินค้าเนี่ยของที่ใส่ลงไปในนั้นเนี่ย นะครับก็ถือเป็นการขายสินค้าทั้งสิ้นถ้าเป็นผู้ประกอบการอยากจะจัดโปรโมชั่นแบบนี้บ้างเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทุกอย่างรัดกุมและรอบคอบฉะนั้นวันที่เราส่งของไปเนี่ยนั่นหมายความว่าใบกำกับภาษีเราจะต้องออกแล้วรายละเอียดสินค้ามันก็ต้องโชว์ไปในใบนั้นว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งลูกค้าก็มันเหมือนก็ไม่ได้ตื่นเต้นซึ่งสวนทางกับหลักการตลาดในการขาย ณวันที่ส่งใบกำกับภาษีต้องถึงนะครับรายละเอียดสินค้าต้องมีนะอยู่ในเงื่อนไข แปดสิบหกทับสี่ อยู่แล้ว ซึ่งก็แสดงว่าไอ้ผู้ได้รับก็ไม่ได้ตื่นเต้นละ ฉะนั้นที่ผู้รับตื่นเต้นมาไลฟ์นั่นแสดงว่าเอ๊ะใบกำกับภาษีออกหรือยังนั่นก็คือการตั้งข้อสังเกตได้ของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดเขาจะเข้าตรวจสอบ ทุกอย่างเนี่ยนะครับก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราก็วางแผนเราคิดให้รอบคอบก่อน ประเด็นที่สองก็คือว่าเวลาเราจะแถมอย่างเคสที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับมีเรื่องของทองคำมีเรื่องของ iPhone สิบสาม ซึ่งก็เกินกว่ามูลค่าจ่ายมาแสนนึงอ่ะโอ้ได้ iPhone สิบสาม ไปตัวนั้นก็คุ้มแล้วนะครับรวมทั้งของในกล่องอีก ผมได้ยินการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับว่าฉันก็แถมรู้สึกว่าก็ให้ตอบแทนต่อลูกค้าเนี่ยจะผิดอะไร ถามว่าจริงๆเราเรื่องทำการตลาดแบบนี้ไม่ได้มีผิดอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องมองมุมภาษีให้ครบ ถ้ามองมุมภาษีให้ครบมันก็ไม่ผิด แต่ถ้ามองไม่ครบเนี่ยมันก็เท่ากับเสียภาษีขาด สิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มเติมเบี้ยปรับเงินเพิ่ม เพราะว่าจุดที่ควรต้องจ่ายภาษีเราไม่ได้จ่ายไว้เนี่ยได้ถูกตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยในเรื่องของ vat เนี่ยนะครับโดนในเรื่องเฉพาะเบี้ยปรับก็สองเท่าและเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ไม่สนุกเลยไอ้ที่ขายไปเยอะเนี่ยเผลอๆจะขาดทุนเพราะภาษี ยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเปิดกล่องมาสมมุติได้ทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท แต่เราขายของ หนึ่งแสน บาททองคำ ห้าหมื่น บาทถือเป็นของแถมได้ นะครับในทางมุมภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยไอ้ของแถมเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการขายไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มรวมแล้วเนี่ย ห้าหมื่น บาทที่ได้ก็โอเคถือว่าคุณได้ไปและการขายสินค้าขายพร้อมแถมและของแถมไม่เกินมูลค่าสินค้าที่ขาย ก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขอะไรนะครับสามารถทำได้เป็นการส่งเสริมการตลาดอีกวิธีหนึ่งแต่อีกกรณีหนึ่งนะครับเปิดออกมาโอ้โหได้กุญแจรถด้วยรถคันนี้ก็มูลค่า สี่แสน เข้าไปแล้วอะทีนี้โจทย์ตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วถ้าไม่วางแผนให้ดีเนี่ยเราก็จะนำส่งภาษีขายเพราะเราขายสินค้าแสนเดียวได้รับเงินลูกค้ามาแสนเดียวก็คิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสน เราก็นำส่งเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับในทางภาษีเนี่ยเพราะคุณแถมเนี่ยไอ้รถยนต์คันนั้นน่ะมันเกินกว่ามูลค่าสินค้าที่ขายพอเกินกว่ามูลค่าสินค้าที่ขายคุณขายเครื่องสำอางเนี่ยนะครับแสนหนึ่งคุณต้องเอาลดมูลค่าอีก สี่แสน ซึ่งเป็นราคาขายในท้องตลาดเนี่ยไปรวมกับ หนึ่งแสน เป็น ห้าแสน แล้วคุณต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มจากฐาน ห้าแสน แม้คุณจะรับเงินเข้ามาแค่แสนเดียวฉะนั้นแสดงว่าคุณจะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ไม่ใช่แค่ เจ็ดพัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราขายไปแค่ เจ็ดพัน แล้วนำส่ง เจ็ดพัน อีกสองปีถัดมาเขาก็ย้อนกลับมาตรวจสิ่งที่นำส่งขาดก็คือ สองหมื่นแปดพัน ใช่ไหมขาดไปสี่ สี่แสน เพราะเราไม่ได้คิดเป็นฐาน สี่แสนสองหมื่นแปดพัน นั่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม สองหมื่นแปดพัน บวกเบี้ยปรับอีกสองเท่า ห้าหมื่นหกพัน สองหมื่นแปดพัน บวก ห้าหมื่นหกพัน เนี่ยก็เท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน แล้วนั่นหมายความว่าภาษี แปดหมื่น สี่ ที่เสียคุณขายของเนี่ยแค่แสนเดียวแล้วทำโปรโมชั่นอีกแล้วคุณมาโดนภาษีอีก แปดหมื่นสี่พัน โดนเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ไม่รู้ว่ากี่เดือนแค่นี้ก็ขาดทุนแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องภาษีเนี่ยต้องระมัดระวังเวลาจะทำโปรโมชั่นต่างๆฉะนั้นเรื่องกล่องสุ่มเนี่ยถ้าคุณแถมไม่เกินมูลค่าสินค้าที่ขายก็ไม่มีประเด็นถือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายได้สิ่งที่เอามาแถมก็เป็นรายจ่ายได้แต่เมื่อไหร่ที่แถมเกินกว่ามูลค่าสินค้าที่ขายต้องระวังเลยเคสนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าทีมงานอาจจะได้ฟังอยู่นะครับอาจจะไปดูว่าเอ๊ะเทปนี้เนี่ยเราเก็บแค่แสนเดียวหรือเก็บจากฐาน ห้าแสน ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าต้องเอามูลค่ารถยนต์บวกด้วยมูลค่าเงินที่รับแล้วก็คิด vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับใครที่จะทำโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเพราะตอนนี้เป็นยอดฮิตและผมก็เห็นว่าหลายคนทำกันอยู่นะครับคนที่ค้าขายออนไลน์นะครับมันก็เป็นความสนุกนะครับและเป็น Content แล้วก็อย่างที่คุณพิมรี่พายเขาขายเนี่ยเขาก็ให้เกินกว่ามูลค่าที่คุณได้เงินอยู่แล้วแต่ว่าคุณไม่รู้เท่านั้นเองว่าคุณจะได้อะไรบ้างซึ่งก็อาจจะขัดแย้งในมุมภาษีถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วแบมกับภาษีออกตอนไหนอาจจะออกเลยทำไมผู้ประกอบคนที่ซื้อก็ถึงไม่รู้หรอกว่าคุณได้อะไรไปก็ต้องไปเตรียมตัวนะครับให้ดีนั่นก็คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ผมเกริ่นนำไปแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราทำกล่องสุ่มนะกล่องละ หนึ่งแสนนี่แหละฉันทำแค่ร้อยกล่องเองแล้วในร้อยกล่องเนี้ยคุณไม่รู้หรอกแต่ฉันจะแรนดอมให้ว่าคุณจอมเนี่ยคุณได้กล่องไหน ผมจองมาสั่งเข้ามาคนแรกเลยคนที่หนึ่งแต่ผมอาจจะได้กล่องที่ ห้าสิบห้าก็ได้เก้าสิบก็ได้ถ้ากรณีแบบนี้ข้อเท็จจริงของกิจกรรมการขายเป็นแบบนี้มันจะเปลี่ยนทันทีนะครับจากเรื่องของการขายมาเป็นการให้บริการเพราะเป็นเรื่องของการชิงโชคเป็นสลากชิงโชคฉะนั้น หนึ่งแสน ที่ได้มาทีแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการเหมือนซื้อตั๋วเข้ามาเพื่อให้ได้ชิงโชคนะครับเมื่อของได้ไปก็ตีมูลค่าตามนั้นนั้นถามว่าชิงโชคเนี่ยข้อเสียมีอะไรก็คือเด้งที่สองก็คือเวลาคุณจ่ายของที่เกินกว่ามูลค่า ทีเนี้ยมันจะโดนเรื่อง vat แล้วเส้นแสนเดียวเนี่ยมูลค่าคุณต้องแสนหนึ่งพอส่วนที่เหลือเป็นทองเป็นโซฟาเป็นรถยนต์คุณก็ต้องเสีย vat อีกเพราะนี่คือเรื่องของการชิงโชคแล้วฉะนั้นโดน vat อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมคนที่ได้ของกว่าเกินมูลค่าเนี่ยผู้ที่ทำโปรโมชั่นต้องหักไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นเรื่องของการชิงโชคแล้วก็ต้องนำส่งภาษีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครับต้องวางแผนให้ดีเลยว่าเราทำกิจกรรมเนี่ยแบบไหนกันแน่ถ้าผมแนะนำแบบเร็วๆนะก็ต้องทำกิจกรรมให้เข้าเงื่อนไขในเรื่องของการขายอย่าทำให้เป็นเรื่องของฉลากชิงโชคเพราะปัญหาภาษีก็จะตามมาอีกขั้นตอนก็จะยุ่งเข้าไปอีกนะอันนี้ก็คือเรื่องของกล่องสุ่มกับมุมในเรื่องของความเสี่ยงทางภาษีนะครับ